เทศบาลนครแม่สอดลงพื้นที่จ่ายเบี้ยยังชีพให้แก่ผู้สูงอายุและผู้พิการประจำเดือนพฤศจิกายนในช่วงเช้า 11 ชุมชนค่ะ
ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอดนำเจ้าหน้าที่ฝ่ายกองงานสวัสดิการสังคมเทศบาลนครแม่สอดลงพื้นที่ทำการจ่ายเบี้ยยังชีพให้แก่ผู้สูงอายุและผู้พิการประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 ในช่วงเช้า 11 ชุมชน ณ ที่ทำการแต่ละชุมชนแต่ละแห่งประกอบไปด้วยชุมชนแม่สอดวิลล่าชุมชนบ้านเหนือสามัคคีชุมชนร่วมแรงชุมชนดอนชัยชุมชนสันต้นปินชุมชนปู่แดงชุมชนมณีไพรสนชุมชนวัดหลวงชุมชนอิสลามชุมชนตาลเดี่ยวชุมชนจอกจอสามัคคีเขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอด เทศบาลนครแม่สอดได้ทำการจ่ายเบี้ยยังชีพให้กับผู้สูงอายุและผู้พิการตามนโยบายของรัฐบาลและนโยบายของเทศบาลนครแม่สอดที่มีนโยบายให้ผู้สูงอายุและผู้พิการได้รับเบี้ยยังชีพทุกๆเดือนและทางผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอดได้มีความเป็นห่วงเป็นใย ผู้สูงอายุและประชาชนในพื้นที่เขตเทศบาลนครแม่สอดในช่วงที่มีการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 จึงได้มีการลงพื้นที่ดำเนินการมอบเบี้ยยังชีพดังกล่าวให้แก่ผู้สูงอายุโดยการรับเบี้ยยังชีพในครั้งนี้มีการเว้นระยะห่างล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์และวัดอุณหภูมิของร่างกายก่อนเข้าไปรับเบี้ยยังชีพดังกล่าวด้วย